สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ
น่าจะลงไปฝั่งนู้น
นี่ดิ คนขึ้นเทรลเลอร์
ไม่เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไร
แล้วคนกระโดดขึ้นบ่ เอาคนกระโดดลงบ่
ไม่ครับ ก็นั่งอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ลงไปแล้วผมก็ออก
อ๋อ ดีมันไม่พลิกมาฝั่งนี้เนาะ
ไม่ลงตรงนู้นหรอก
นี่ครับ ขึ้นเทรลเลอร์ครับ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน อยู่ติดกับทางเลยครับ
เดินไปงี้เหรอ เดินไปข้างๆ
ไม่ เดินขึ้น ขึ้นได้นิดเดียว
อ๋อ
ขึ้นหางยังไม่ได้ขึ้นกระดกเลย
หาง ดีนะคนไม่เป็นไรครับ เนี่ย นี่คนขับ มันลื่น
ก็ดีดตัวขึ้น ว่าจะขึ้น ว่าจะขยับตัวครับ พอขยับตัวนิดหนึ่งมันร่วงเลย
อ๋อ อันนี้ตัว 60 บ่ ไม่ 70 บ่
70 ตัวนี้เป็นตัว 70
70
ดีแล้วครับ ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร ดีแล้ว ข้างทางเลยครับ เดี๋ยวจะเอารถ น่าจะเอารถเครนมา
ล้อตกทาง
เสร็จแล้วนี่ งานเก็บ
งานเก็บแล้วเนาะ
ฝนมันตก
โอ้ ดูดิน มันลื่นครับ ก็คือตอนขึ้นเทรลเลอร์ได้แค่หางอย่างเดียวก็คว่ำเลยครับ
ตอนนี้ก็
ไม่พอดีรถ
อันนี้กำลังตามรถเครนอยู่ครับ อันนี้ชี้ฟ้าเลยนะ เอ๊ะ ถ้าเอาแมคโคร 200 มาก็ไม่รู้จะดึงยังไง รถเครนมาก็เกาะ น่าจะเอารถเครน เขากำลังคุยรถเครนอยู่
เอาแมคโครมาก็ได้
แมคโครมา ถ้าดันไปฝั่งโน้นจะทำยังไงล่ะ
ดันไปฝั่งนู้น
ไม่ เอารถเครนมายก เขาจะเอารถเครนมา
เอารถเครนมายก
นี่ครับ อันนี้งานเหมาครับ โอ้ ประมาณ 4 ไร่ <laughs> โอ้ เราก็เดิน นี่ครับ ติดขาไปหมดเลย
ฝากด้วยครับ ใครจะเหมาเท ฝากด้วยครับ
นี่นะ
นี่ทีมงานไหนครับ
เหมาเทเลย
บ้านผมอยู่ลำพุก มารับงานอยู่บ้านผม
เอาดินตรงไหนอย่านี่ อ๋อ
ข้างหลังอะ
อันนี้มันกี่ไร่นี่
5 ไร่ครับ
5 ไร่ โอ้ อันนี้หกล้อดั้ม Green ครับ
ราคากันเอง
ราคากันเอง
ยศเจริญอยู่ลมพุก ไปติดต่อเลย
อันนี้นะ
ครับ
จะเอาดินที่ไหน
ให้แต่มีที่เทน่ะ ผมหาดินได้
หาดินได้
ว่า ซับทาดานี่บ่ ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
ธดานี่รถทีมงาน
อ๋อรถทีมงาน
ทีม
บ่
ครับ
ของเจ้าทีมงานอะไร
ทีมงานยศเจริญ
ยศเจริญ
อุปกรณ์
อ๋อ
ตอนนี้เอามาดึงข้างๆมาดึงข้าง เก็บถนนบาง
เว้ยอันนี้ยังไม่เสร็จได้นี่เนาะตรงเนี้ย
เราเว้นไว้งั้นแหละ
อ๋อเว้นไว้บ่
ทำสระ
อู้5 ไร่ อันนี้ตกไร่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอกดีกว่า
ไม่บอก
กลัวคนตัดราคา
<laughs> ไม่บอกครับ
ใจด้วยเลย นี่เลยเขาโทรมาอยู่
วันนี้อันนี้วิ่งมาไกลไหมนี่จาก
4 โลไปกลับ
4 กิโลไปกลับ
6 กิโลไปกลับ
ราคา ไม่บอกครับเดี๋ยวมาตัดราคากัน เออ แล้วสรุปแล้วเอายังไงกันนี่
เรียนครับ
เครนบ่ รอเครนอย่างเดียวครับ
รีบเอาเทรลเลอร์ใหญ่มาใส่ไปเลย
อันนี้น่าจะยกใส่เทรลเลอร์เลยเนาะ เพราะว่ามันสตาร์ทไม่ได้หรอก อันนี้เอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบใหม่ เอ๊ะมัน โอ้ฝนตกตลอดเวลาเลย โอ้ถมได้สวยแต่ เสมอเลยอะ อันนี้รถไถเก็บว่ะ
ไถครับ
โอ้ สวยงาม อู้
อุบัติเหตุที่ขยายเกิด
สองครั้งเลยเหรอ
ทำไมมาส่ง
ตกปลาอีกเมื่อวานอีกวันนี้อีก
กลับเพราะมันเตือนแต่เมื่อวานเลย
นี่ครับต้องรอรถเครนอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเขากำลังติดต่อรถเครนอยู่ไม่ติดตาม โอ้ นี่ครับอันตรายมากครับขับช้าๆ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางไป บุรีรัมย์ประโคนชัยครับ อันนี้จะเป็นแคท เดี๋ยวมาดูกัน307ครับ นี่ครับเทรลเลอร์จอดอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ขึ้น เสร็จก็คว่ำเลยครับ แต่คนไม่เป็นไร
วางน้ำมันเจ้าก็แตก
อันนี้ก็ต้องไป ไล่ระบบใหม่แล้วครับ <laughs> น้ำมันเครื่องอะไรต้อง เอ้าไม่ใช่น้ำมันมันไหลออกหมดแล้วบ่ นะครับดินแฉะมาก ตรงนี้ต้องเอา น้ำมาล้าง เพื่อความปลอดภัยครับ อันนี้เขากำลังวางแผนโอ้ฝนก็ตกมาละ เดี๋ยวไปเอาร่มกัน วันสุดท้ายแล้วครับที่เขาทำงานตรงนี้รับเหมา5 ไร่ เขาก็จะเอารถเครนมาแล้วครับ กำลังประสานงานกันอยู่ เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าเขายกกันยังไง น่าจะยกใส่ รถเทรลเลอร์ใหญ่ไปเลยครับ นะครับรถโอ้มอเตอร์ไซค์เร็วมาก หรือว่าเขามาตรงนี้ ชิดชิดชิดหน่อยชิดหน่อย ลื่น ชิดฝั่งโน้นหน่อยครับ ลื่น ต้องมีคนมาคอยโบกด้วยตรงเนี้ย เพราะว่า ถนนลื่นมากครับ อ่ะเดี๋ยวติดตาม ภารกิจในการกอบกู้เจ้าแคทครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ